รถเข้าใหม่ที่คุณผู้ชมต้องไวนิดนึงนะฮะใครที่อยากได้กระบะหน้าหล่อหน้าหมูป่าเป็นตัว Smart Cab เกียร์ Auto สีเทาดำนะครับผมบอกเลยคันนี้น่าสนใจราคาดีนะครับรถเพิ่งเข้ามาสภาพจะเป็นยังไงวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเซลล์หนวดจะไปรีวิวแบบละเอียดว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับต้องแก้ต้องปรับจุดไหนบ้างเข้าใหม่แล้วสภาพจะสวยแค่ไหนแล้วหลังชงเสร็จจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมในคลิปเต็มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้พวกผมเซลล์หนวดเพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยคุณผู้ชมวันนี้อยู่ในช่องกับเซลล์หนวดหวดยับนะฮะวันนี้ขออนุญาตพามาดูเจ้ารถกระบะเข้าใหม่คุณผู้ชมนะครับได้เป็นตัวหน้าหมูป่าเรียบร้อยเกียร์ Auto Smart Cab คุณผู้ชมนะครับบอกได้เลยว่าสวยจริงคันนี้สภาพแรกเข้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้สปาให้เลยนะครับแต่อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นก่อนใครว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีตำหนิร่องรอยตรงไหนไหมต้องแก้อะไรบ้างจุดไหนบ้างนะครับ วันนี้เซลล์หนวดบอกหมดไม่มีกักแน่นอนนะฮะ ราคาเต็มคุณผู้ชมนะครับ เจ้า Revo เนี่ย สองจุดสี่ นะครับคันนี้เป็นตัว Entry Prerunner ยกสูงนะครับช่วงล่างเป็น Superflex Suspension เรียบร้อยแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสองคุณผู้ชมนะครับผมได้เป็นตัว Smart Cab ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับผมบอกได้เลยว่าไฟเดิมของเดิมจากโรงงานทั้งหมด รถบ้านมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับผมจะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ตามผมมาดูนะครับ ไฟนะครับผมเป็น bi-beam ปรับเปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับแล้วก็ได้เป็นหน้าหมูป่าเรียบร้อยจะมีเขี้ยวมาแบบนี้กระจังหน้านะครับผมสำหรับปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง คันนี้เป็นปลายปี ยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมก็จะได้เป็นส่วนในเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับที่วงวงไว้เนี่ยนะฮะคือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานเลยคุณผู้ชมสังเกตจากขี้นงขี้นกนะฝุ่นเฟินยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาอะไรเลยนะครับแต่ดูรถคุณผู้ชมต้องดูให้เห็นสภาพแรกเข้าแบบนี้นะครับรถเกรด เอ ต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนี่คือรถที่เพชรยนต์คัดมานะครับเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะนะฮะใครที่อยากได้ไว้ใช้นะครับช่วงสิ้นปีนะหล่อๆนี่เดี๋ยวผมเก็บงานนะหล่อแน่นอนคันนี้มันต้องมีบ้างอยู่แล้วคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆในการเก็บงงเก็บงานนะครับอาจจะมีร่องลุงร่องรอยพวกนี้นะฮะอาจจะต้องเก็บดูแลนิดนึงนะครับเนี่ยพวกนี้รอยขีดรอยข่วนพวกนี้เดี๋ยวขัดออกเดี๋ยวก็หายคุณผู้ชมนะครับรอยต่อตัวรถนะครับสนิทชิดเชื้อกันนะครับผมนี่ มันมีตรงนี้นะครับเป็นรอยขีดรอยข่วนที่เขาวงไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นรอยข่วนนะฮะนิดๆหน่อยๆคุณผู้ชมเนี่ยนะ นะครับซุ้มลงซุ้มล้อสวยๆนะครับมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเพราะว่าน่าจะเป็นยางเดิมติดรถมาดิสเบรก เอ บี เอส นะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆนะฮะฝุ่นเฟินไม่ต้องไปสนใจคุณผู้ชมนะครับผมให้ดูโครงสร้างตัวรถนะฮะว่าไม่มีตรงไหนเสียหายบิดเบี้ยวนะครับสภาพเดิมหมดนะฮะ ตัวกระจกนะครับปั๊มโตโยต้ามาเดิมแท้ นะครับนี่ปั๊มโลโก้โตโยต้ามานะครับ กระจกมองข้างเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นสีเทาดำมือเปิดโครเมียมคุณผู้ชม กระจกหูช้างนะฮะก็เป็นปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย มีกันสาดมาให้นะครับบันไดเหยียบขึ้นมีมาให้นะฮะรอยขีดรอยข่วนไม่ต้องไปสนใจคุณผู้ชมเพราะว่าขัดเดี๋ยวก็หายนะครับอาจจะเป็นรอยเรื่องรอยเนี่ยพวกเนี้ย นะฮะนี่ บันไดเหยียบขึ้นนะครับมีตัวกันลื่นมาให้นะฮะผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่ะมาคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโครงสร้างแล้วกันนะคุณผู้ชมนะนะครับด้านในกว้างนะครับเป็นตัว Smart Cab คุณผู้ชมนะฮะนั่งสบายด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้นะมีที่วาง เบาะในนิ่มๆนุ่มๆนะครับผมที่พิงเนี่ยเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ บอกได้เลยว่ากว้างนะฮะเป็นตัว cab ก็สามารถนั่งได้นะและโครงสร้างคุณผู้ชมดู สปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับตรงนี้ นี่โอ้โหสวยเลยคุณผู้ชมใครสนใจนะฮะต้องรีบนิดนึงนะครับผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับตัว สองจุดสี่ Entry คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียง เดือนละประมาณ แปดพัน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่สนใจนะครับรีบนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ คันนี้สวยจริงนะครับโครงสร้างช่วงล่างดีหมดนะครับฝาประตูตัวน็อตยึดนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยขัน sealer เดิมซิลิโคนเดิมๆนะครับน็อตเบอร์สิบเอ็ด scuff plate ตรงพื้นเดิมเห็นไหม นะครับ ไม่มีย้อมแมวแน่นอนคุณผู้ชมสภาพสวยอันนี้คือสภาพแรกเข้านะอาจจะมีฝุ่นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับให้ดูโครงสร้างรถก็พอนะฮะว่าแรกเข้าเขาดูกันยังไงนะครับนี่ซีลซีลเดิมนะฮะสปอตเม็ดอาร์คฝาประตูเดิม สวยๆคมๆแบบนี้คุณผู้ชมต้องไวนิดนึงด้านบนนะครับผมก็จะเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะฮะ กว้างแล้วก็นั่งสบายคุณผู้ชมวันนี้รีวิวแบบรวดเร็วนะฮะเพราะว่าเวลาไม่ค่อยจะมีละนะครับ ซีลเดิมนะครับนี่ร่องรอยรางน้ำเดิมนะครับไม่เคยติดแคลิบอยมานะฮะแต่อาจจะติด roll bar มามานะที่เขายึดแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจัดการให้เก็บงานให้นะครับไล่ฟงไล่ฝ้าใช้งานได้ปกติมีร่องรอยตรงนี้เดี๋ยวผมจัดจัดการขัดให้นะครับแล้วก็เก็บสีเก็บงานให้นะฮะช่วงล่างเป็น Superflex Suspension คุณผู้ชมนะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยมาครบแล้วมาครบเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็นเลขสาม แอล อี ดี Light Guiding นะครับมือเปิดก็จะได้เป็นโครเมียมกันชนกันชนเป็นโครเมียมหมดนะครับบันไดเหยียบขึ้นนะฮะมีกันลื่นมาให้นะครับมือเปิดไฟท้ายตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะมันแตกคุณผู้ชมนะครับ แม็ก liner เดิมนะครับแถมไม่นี่ไปด้วยนะฮะขวดเดี๋ยวเก็บฝากไว้หลังรถก่อนแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะขอแขวนขอเกี่ยวยึดนะครับมาครบเลยนะฮะรางน้ำท้ายกระบะสวยๆไม่มีการชนท้ายมาแต่อย่างใดคุณผู้ชม ดูรถได้เลยนะฮะสภาพสวยจริงวันนี้เซลล์หนวดพารื้อทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับ นี่คุณผู้ชมใหม่มากนะฮะ ใครที่สนใจอยู่อยากจะมาลอง test drive ทดลองขับนะครับผมเดี๋ยวรอสปาเสร็จนะครับผมชงเสร็จนะผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนเผลอๆ คุณผู้ชมนะฮะดูคลิปนี้เจ็ดเสร็จนะจองกับผมได้เลยนะครับช่วงล่างโช้คอัพเดิมไม่เป็นสนิมผุก่อนคุณผู้ชมสภาพสวยนะฮะคัสซีเดิมๆนะครับผม ตัวไฟนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับแม็กไม่มีถลอกนะฮะคัสซีเดิมสวยนะครับ ช่วงล่างเป็น Superflex นะครับแหนบสามชิ้นนะฮะบอกได้เลยว่าช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับ สวยๆแบบนี้คุณผู้ชมมือปงมือเปิดครบถ้วนนะฮะ อ่ะมาดูด้านในนะครับนี่ฝาแคบคุณผู้ชมติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยเห็นไหมฝาแคบนะฮะ ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ซอกน็อตนะฮะ ไม่มีรอยขยับมาแต่อย่างใดเบอร์สิบเอ็ดไม่มีถอดไม่มีขันคุณผู้ชม นะครับสครับเพจพื้นเดิมนะฮะแผ่นพรมแผ่นผ้าสะอาดสะอ้านเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับโครงสร้างสวยแน่นอนคุณผู้ชมดู นะฮะ เสียเงินเป็นแสนคุณผู้ชมต้องดูนะเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับโครงสร้างต้องเป็นเรียงเป็นเม็ดแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่เรียงเป็นเม็ดแกะออกมาบิดออกมาเบี้ยวนะครับผมไม่ใช่รถแท้เกรด เอ แน่นอนนะครับผมก็ด้านในกว้างๆแบบนี้ถ้าเป็นตัว Smart Cab นะครับนั่งสบายเดินทางไกลก็ได้นะครับผมเอามาดูออปชั่นกันบ้างนะฮะ ประตูนะครับผมก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เซ็นทรัลล็อกนะครับล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกเป็นไฟฟ้าเรียบร้อย อ่ะขออภัยด้วยคุณผู้ชมเมื่อกี้ลูกค้านะครับติดสายพอดีนะฮะเรามาลุยกันต่อคุณผู้ชมนะครับภายในสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับตัว Revo สองจุดสี่ นะฮะฝาโป้งเปิดด้านนี้นะครับฝาถังน้ำมันเปิดด้านนี้นะฮะแล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งยังสวยยังใสอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือสภาพเดิมเลยนะฝุ่นเฟิ่นนี่เดิมหมดเลยนะครับตัวเบาะนะฮะเดี๋ยวถอดซักถอดสปาให้นะครับผมขัดล้างให้อย่างดีอาจจะมีคราบมีอะไรนิดหน่อยนะครับเป็นเบาะผ้าสีขาวเดินได้นะครับผมสวยๆขออนุญาตขึ้นไปในตัวรถเลยละกันคุณผู้ชมกุญแจเป็นระบบไขเสียบมีสองดอกไปให้นะครับตัวนี้พวงมาลัย power คุณผู้ชมนะครับ นี่นะฮะพวงมาลัยนี่ก็ค่อนข้างที่จะน้ำหนักดีนะ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม นี่นะฮะ สวยจริงไมล์ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลคุณผู้ชมนะครับมาตรวัดเรือนไมล์เป็นแบบเข็มเรืองแสงแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะบอกสถานะแจ้งเตือนรถนะครับเวลาเปิดประตูค้างไว้ตั้งค่าต่างๆก็จะแจ้งที่มุมนี้ได้เลยคุณผู้ชมนะครับภาษงภาษาปุ่มกงปุ่มกดนะครับผม นี่ปรับได้ที่พวงมาลัยนะครับนี่เป็นไงนะฮะปรับเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายสั่งการด้วยเสียงเล่นได้คุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับผม manual นะฮะ ไม่ต้องมีอะไรมากมายคุณผู้ชม Revo ตัว Entry ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมสมรรถนะดีเหมือนตัวท็อปแน่นอนแต่ออปชันเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่านะฮะแต่โช้คช่วงล่างเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับผมตัวจอนะฮะได้เป็นจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แต่ว่าต้องเสียบสายนะคุณผู้ชมถ้าไม่เสียบสายก็ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับผม ยู เอส บี นะฮะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะเชื่อมต่อได้ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมันไม่มีกล้องถอยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแถมกล้องถอยไปให้ด้วยคุณผู้ชม เพราะว่าไม่ต้องไปซื้อแล้วนะฮะมีจอมาให้แล้วไม่มีกล้องได้ไงเดี๋ยวเซลล์หนวดจัดให้นะครับผมก่อนสิ้นปีหรือว่าหลังปีใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับโปรโมชั่นของแถมประกันเครื่องเกียร์มีให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแอร์เป็นระบบ manual คุณผู้ชมนะครับปรับง่ายนะฮะ outlet charge มีให้ครบด้านล่างคอนโซลตรงกลางมีที่วางแก้ววางของให้นะครับผมหัวเกียร์หุ้มหนังเป็นขั้นบันไดมีเกียร์ S ไว้เปลี่ยนเกียร์เองนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามได้ถึงหกเกียร์คุณผู้ชมนะครับขึ้นลงทางลาดชันไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมมี power mode eco mode ให้ใช้กันแน่นอนนะครับที่วางแขนนะครับที่วางของนะฮะแล้วก็เบรกมือเป็นแบบ manual ดูแลง่ายคุณผู้ชมนี่ด้านในมีเก๊ะนะครับผมแล้วก็ไฟบอร์ดนะแอร์แบ็กติดครบนะฮะแล้วก็ด้านในเดี๋ยวเป็นช่องแอร์นะครับผมมีแอร์มีอะไรให้นะฮะ เอกสารคู่มือการใช้งานคันนี้อยู่ครบนะครับ คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสวยจริงนะครับเจ้าของเดิมนะฮะ เป็นรถบ้านนะครับผมนี่ใช้มือเดียวเลยจากป้ายแดงนะฮะไมล์แปดหมื่นโลเท่านั้นนะครับด้านบนสวยๆผู้ชมมีกระจงกระจกสองหน้าสองตาให้ไฟติดครบนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมกับ Revo สองจุดสี่ ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง คันนี้ติดต่อมาได้เลย ประหยัดน้ำมัน แรงเครื่องดีซ่อมง่ายไม่จุกจิกคุณผู้ชมกับ Revo ครบจบแน่นอนผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมได้รถเกียร์ Auto ไปใช้นะครับช่วงสิ้นปีนะบอกได้เลยว่าคุ้มนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์คุณผู้ชมนะครับ เครื่องยนต์สภาพนี่เป็นไงเสียงนิ่งๆแบบนี้นะครับผมผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะ ฝาเครื่องนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะฮะตัวน็อตนะครับไม่เป็นสนิมผุกร่อนคุณผู้ชมนะครับด้านในสวยๆฝาเครื่องเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับ สายฟงสายไฟสายยางไม่มีขาดไม่มีลุ่ยคุณผู้ชมแล้วแผ่นเพจเดิมแท้นะครับ ผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้งานปี สองพันยี่สิบสองคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คไฟให้นะครับถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยคุณผู้ชมคาน body ปีกนกซ้ายขวานะครับผมสวยๆตรงๆแบบนี้นะฮะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับลูกศรตัว R ตัว L ปั๊มครบชัดเจนนะฮะพัดลมสายพานทำงานปกตินะครับของเหลวแรงต่างเดี๋ยวผมดูแลให้ถ้ามันเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนให้หมดทั้งระบบคุณผู้ชมนะครับใครที่สนใจอยู่นะครับกับ Revo สองจุดสี่ ตัว Entry หน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้นะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ได้เลยนี่ดูฝาโปรงไม่เคยแกะปั๊มโตโยต้าเดิมคุณผู้ชมนะครับแผ่นกันความร้อนแน่นๆตึงๆรูระบายอากาศครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะฮะเม็ดสีอะไรต่างๆทุกอย่างอยู่ครบ นะครับ นี่คุณผู้ชม ดูได้เลยสวยจริงนะครับผมคันนี้ใครที่สนใจอยู่กับเกียร์ Auto นะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอัตราการเร่งดีแน่นอน สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรใครสนใจนะครับผมกับ Revo สองจุดสี่ ตัว Entry ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เลขไมล์ แปดหมื่น โล ราคาขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เก้าพัน นั่นเองใครสนใจนะครับติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่างได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ